อ่ะ หนาวบ่ เซาหนาวบ่ นุ่งเสื้อแขนยาวอีกบ่ ไปทำมา อุ้มน้อง <laughs> ไป อุ้มน้อง ตื่นขึ้นมาอุ้มน้อง ไปร้านค้าก่อน บอกตาก่อน ไปร้านค้าก่อนค่ะ ไป เดินไปบ้านยายนางเนาะ ไปซื้อไก่ย่างยายหน่อยไม้ใหญ่ๆ เลย มากินกับโยเกิร์ต ว้าว หนาวจังเลยพี่น้องดู ดูข้าวหอมนุ่งเลย เฮ้ย หนาว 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 เอ้ย เดินรับลม แต่ว่าเบา เบา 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 โอ้ย หนาว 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 ดูหัวข้าวหอมปลิวเวิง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 เลยนี่ ผมฟูเลย เฮ้ย พิซซ่า พิซซ่า เอ้ย พิซซ่า พิซซ่าหนาวบ่
นั่นไงน้องพีช
น้องพีช น้องพีชหนาวบ่ น้องพีช พีชใส่หลายสั้นแท้ พีชไหม จะถามยายหน่อยสิ มีปิ้งไก่ใหญ่ๆ ไหม ยับไปเอายางมาเร็วนี่จะควนทีละ เออ
ปิ้งไก่ใหญ่ไม่มี วันนี้ปิ้งไก่ใหญ่ไม่มี
นั่น เจ้าไปป้ากันไปหมด
บ่
วันนี้ไม่มีลูก เอาอันอื่นเร็ว
มันไม่มี
ปิ้งไก่ใหญ่ ไม่มีเลยวันนี้
เอาปีก หนูจะเอาอะไร เอานี้แล้วกินนะ ตูดมันนั้นน่ะ เออ
ก็เห็นเป็นนิ่มๆ
เห็นเป็นนิ่มๆ มันไม่ใช่ไก่ใหญ่อะเธอ ไม่ใช่ไก่ตัวใหญ่
ไม่ใส่ไก่ใหญ่เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็นิ่มๆ นี่ ดากใหญ่ๆ นี่
เอาอันนี้สอง
นี่ นี่ด้วย
ไหนคะ
เออ ดาก
เออ เอานั่นหนึ่งไม้หนึ่ง เอา สิกินอยู่บ่ก้นมันน่ะ
กิน
กินก็เอามา เออ
เย็นเนาะ
เออ
เอาปิ้งไก่
เอานี้แล้ว แล้ว แล้ว เอาแล้ว สาม แล้วก็เอาตับ ตับไม้จักบาท
30
ตับ
อันตับไม้ละ 5 บาท
ตับไม้ละ 5 บาท
ครับผม 5 บาทอยู่ถาดนี้ อันนี้เป็นเนื้ออก
เนี่ย เอาอกไหม อันนึงไหม เอาอกอันนึงไหม เอาอกอันนึง เอาตับอันนึงเนาะ เอาไหม เออ เอาอกหนึ่ง ตับหนึ่ง เอาเป็น 40
ครับผม
โอเค 40 บาท
ครับผม ครับผม
ไปค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ ไป ไปข้าวหอมเดิน ไป ไปบ้านยายนางไป โอ้ย บักม่วงออกดอก
ทอนกี่บาท
ไม่ได้ทอน เอาให้ 40 พอดีเลย รถน้ำแข็ง โอ้ มะม่วงออกดอก ลบก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยข้ามไปฝั่งนู้นข้าวหอม แม่จะพาไปซื้อโยเกิร์ต ไป มา ไม่มีรถละ ข้ามมา ดูฝั่งนี้แล้วดูฝั่งนั้นด้วย เวลาข้ามถนนน่ะ เดี๋ยว อุ้ย ลมหนาวพัด เฮ้ย จับมะม่วง ได้แล้วอยู่ รถขายอีหยัง อะไร เอ้ย กินโยเกิร์ตเดี๋ยวมันก็หาย เหรอ ไปกินยาธาตุแล้วไปกินยาลดกรด ข้าวหอมน่ะ ไม่ค่อยกินข้าว มันเลยเป็นโรคกระเพาะ ไปตรวจหลายครั้งแล้ว เออ ไปตรวจหลายครั้งก็ไม่มีอะไร เคยไปตรวจแล้วก็ไม่มีอะไร ไม่ปวดรุนแรง ปวดนิดหน่อยแล้วก็หาย หาย อย่ากินน้ำ อย่ากินน้ำอัดลมอีกนะ เข้าใจไหม น้ำโค้กน้ำอะไรห้ามกินอีก ทีนี้เจ็บท้อง น้ำอัดลมอ่ะ ชอบกินน้ำอัดลมเนี่ยมันจะเจ็บท้องไหม วันนั้นให้ซื้อโออิชิยังไปซื้ออัดลมอีก เอาต้นบักยอตัวนี้มา คือดีแท้ยายนาง แล้วมีต้นบักยอ พุ้นน่ะ เอื้อยแต่งตัวไว้ถ่าจ้า เอื้อยแต่งตัวไว้ถ่าแล้วพุ้นน่ะ <laughs> หนาวบ่ล่ะ <laughs> หนาว บ่เอาผ้าห่มน้อยๆ มาปกขา เอาไม่มีโยเกิร์ตเหรอยาย เอายาคูเอาถ้างั้นอ่ะ หยิบเอายาคูเลย มีคอลลาเจน มีลาย อันนี้เจ้าบาท โยเกิร์ตหมด ว่าจะมาซื้อโยเกิร์ต อันนี้อ่ะ เดี๋ยวขอหยิบถุง เออ แอะแอะ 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 แอะแอะเอ้ย แอะแอะ แอะแอะ เอา แอะแอะ แอะแอะ ว้าย มันคือเป็นยี่เด็ดแต่แบบนี้ แอะแอะ แอะแอะ มันคือปูแต่แบบนี้ ไปละ ไป ไป